สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่หมอน ตำทะเลอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตำกุ้งใส่หมึกใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูแม่หมอนใส่ นี่ก็ผักกินกับ มากินนำแม่หมอนเด้อมาตะกูทุกคน สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอฟซีที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง กินส้มตำกันเด้อจ้า
เอฟซีที่หักแพงเด้อมากินตำน้ำแม่มอน
กินตำ
โอ้ตอนบ่ายบ่าย
ตำเดือดตำเดือดมาอีกเลยพี่น้อง <laughs>
สบายดีพี่น้อง
ตำหมากกุ้งใส่กุ้ง
มากินตำนำกันเด้อ
ใส่ลูกชิ้นใส่หมึกพี่น้อง มากินกันเด้อ เอฟ ซี หักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศยาวเลย ยาวเลย
ตอนนี้
เด้อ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 
เอา
อืมนะ
มามามา
มาเด้อมากินหัวแม่มอนอีกใน ตอนสวยมื้อนี้ตอนเที่ยงมื้อนี้ ตอน
อ่ะ
มามามากินตำเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
มา มา มาพี่มาพี่พี่
มากินทางพี่ก่อนมา เข้ามา มากินทางพี่ก่อน ตำมั่วมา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 กินด้วยกัน ทางนั้นก็เอิ้นไปกินนั่นต้มห่าน
อืม
เอาเบียร์มาแล้วล่างหนึ่งอืมทางนั้นก็ได้ มากินต้มห่านเด้อเพิ่นว่า แม่เพิ่นมา
อืม
มาเด้อเฮ้ยเพื่อนทางเมืองนอกเพื่อนทางเมืองไทยเขานะกินตำน้ำเต็งเด้อเฮ้ย
มาเด้อแม่สลี น้องสลี สลีบ่ซื้อ
เออ
กินตำเด้อแอลงเด้อนี่เด้อเสียแม่มอนเจ้านั้น
แม่ลงมาห่วมอีกมื้อนี้ มาเด้อลูกทางเมืองนอกแล้วก็ลูกทางเมืองไทยเขากินตำน้ำแม่เด้อ เออซอนเออเป้านุช มาเด้อมากินตำน้ำกันเด้อเล็กซาลี่แม็กกี้คิมมามามา
บ่จักสื่อมาทุกคนมาเด้อ
ทุกคนมากินมากินน้ำกันบริเหตุเพชรไปได้เด้อนี่เพิ่นบ่กินเผ็ด ก็เลยบ่ยาวไปได้นางนุชตำมันนั่นป้าตัวยาว
เจ้าหญิง
อืม ยาวขนาดเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ นี่ก็แซ่บพี่น้อง
น้องหนุดอยู่เวียงเห็นบ่เฮ้ย
เห็น
อ๋อกำลังติดตาม
อืม
มาเด้อหนุดเอ้ย
อืมเออเนี่ย
กินตำน้ำแม่ลงเด้อ
ก็เบิ่งคลิปเมย์ตลอดนั่นแหละ กดไลค์ตลอด
มื้อนี้โทรหากันได้โอกาสมากินน้ำแม่มอนอีก
โทรพบ่ได้ใช้อันโทรศัพท์อันนั้น ก็เลยบ่ได้คุยกัน
เขาว่าให้นางหน่อยพังมันอยากเว่าได้ แม่บุภา อยู่บ้าน
คุณลงแล้วไป
ถือโทรศัพท์สัมผัสต้องคุยเห็นหน้ากัน
โทรศัพท์โทรศัพท์ผู้ที่ ผู้ที่เจ้ารับคานเขาโทรมาแล้วมันคันจะลืมเลย คือเจ้าเห็นอย่างนี้แง่ไหม เล่งแต่โทรศัพท์แต่ละมื้อ
อืมพอดีคนเป็นจัง
เออคือเจ้ามันจะไปเก็บกล้วยเขาโทรตลอดเนาะ
อืมข้อยก็เก็บกล้วยแล้วมันนี่โอ้ยเก็บกล้วยเด้อข้อยก็เอิ้นเก็บกล้วยเลยแล้วบาด
เออ เก็บกล้วยกันในลุงกันไปเจอเก็บอีก
ใส่ลูกซีดน้ำแซ่บแซ่บตำใส่ลูกซีดแซ่บ มาเด้อล่ะเอ้ยกินน้ำแม่เด้อลูกเด้อ
อืมล่ะมันกินแล้ว
สาวเต็มก็คือหลาคือกันทางเมืองนอก
เออ
คือหลาคือกัน
อ่ะมาเอาที่จับมือ
หามากินตำน่ะ
ให้มันชุดก้อนกับมึงใหญ่ๆขึ้นมา
ตำแซ่บๆเด้อมาเด้อ
หน่อย กินยังหลายตามบางน้อยเหรอ บางเสื้อฮะ เดี๋ยว มามาไง มา เด็กว้าว
เจ้าได้ปีหายน้องของเจ้า
มึงเจ้าเลย
เอานะมันจะเข้าไปบริมา
แต่บางไงเราไม่ได้แล้ว
บ่มีมังหุงตำเด้อมีแต่หน่วยใหญ่ มีแต่หมากเอาไว้กินซุป
มาเด้
ใส่ตัวใดมี
หมักงามเหรอเด้
บางยาวกับขดปิดไปได้มันสุกเหรอ
เด้อให้คืออะไรมามาพูดละมาพูดก็มาพูดคอยปลูกตั้งชีวิตที่ยัง
ใส่ตัวใด
อืมคุณน้ำเหมือนต้นเนาะ
เออปิดเบิ้งเออตัวมันพอตำหาต้นนั้นมันนั่นแหละหาเบิ้งดู
มาหุ้งไว้มาหุ้งไฟเนาะ
เออ
นั่นคือปลูกไม่ทันเขาคอย นี่ก็มาพริกกันแล้วของเจ้า มาพริกก็คอยปลูกไป
เจ้าแล้วก็ผูกบ่เป็น
ไอ้บนตามเลยมึงเลย
มือบายกระดูกชี้อ่ะผูกยังกระห้อนผูกยังก็บ่เป็น
ในกูลอกกูปิดมาหูละ
บายก็บ่เคยกระดูก
บายได้เต็งเอามือเลยจับเก็บดูฮะ
เข้าใจ เข้าใจ
อืมดูไป
เข้าใจ
เขาได้ยินตัวว่าเขาบอก
อีมาจัง เอามึงบ่ตามมึงมึงระวังเลยรอให้กูปิด
อืม
เจ้ามาใหญ่แก
เอามาน้อยชุดเลย
จีซ้ำมันบ่
เดี๋ยวนะ
ร้านมาชุด
ตามกูผ่านนี้ถึงยุคมึงอ่ะจำเลย
มือบ่เย็นมือห้อนผูกยังก็บ่เป็น
อืมมันบนผักมันเย็นผักแช่ฮ้อนปลูกยังก็ถึง
อืมยังหลาเมื่อยขาใส่มาสองหมื่น
หึ
หนัง มันอยากดีอยู่
กินมือเช้า คือแบบคือดังๆเจอ
สมุนไพรเนี่ยปรุงพิเศษใส่กับไข่แดง จากสามนาทีแล้ว
แตงโมแตงเมให้เด็กกระทาน้ำ
น้ำอุ่นเสร็จออก แล้วแล้วให้จงแตงอันครีมกันแดดครีมบำรุงหน้า หนาเต้งเป็นอะไร
จะคล้ายกว่ามื้อนั้นอยู่
อามือน่ะไปตากแดด
มันพื้นแดงมันแพ้ หน้าเพิ่นฮะ
ตากแดดได้ไหมนะ
มันแม่นแบบมันบ่แม่นแบบตุ่มเจลแต่แพ้พื้นแดงอันเนี้ย
เออ
แพ้อากาศ
แค่อากาศเป็นไง
อืม
ปลูกพริกไว้ตะปลูกเพราะอีแม่ชื่อมาที่พันได้บักลา
ไม่ได้
ราคาถูกตะกี้พอจะปลูกไว้ว่าเนี่ยเป็นตะขายอยู่นะ
บ่ได้ขายก็พอได้กิน
อืม
โหแล้วปลูกคนที่นั้นปลูกปลูกร้านแล้วแต่คนปลูกเต็มแล้วคนปลูกพันคนปลูก
ไอ้น้อยเด้ ซื้อไปปลูกอยู่ปากซองสี่ห้าโลพุ่น
มันเป็นประชามันอยู่สี่สิบพัน
สี่ห้าโลแนวมัน
เอาเพชรนะปลูกมันสุกแล้วเก็บตากแดดไปขาย
บริปลูกได้บริกินไปปลูกไปปลูกไปยางได้
มันไปดูอีกนะ นะคะ
ขายสิ่งแห้ง
ยางหุ่นได้แบบ
อืม
มีเมียกิน
ถุงเราก็จะได้มีอ่ะเนาะถุงคนถุง
จ้า
อืมไปชนน้ำพญาพญาเรียกอะไรเมีย
โอ้บุสุนแต่คนกันแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่คนเดียว
บุกล้าไปลงกันละง่ายครับ
อืม
นึกชวนไปบุสุนนะผู้ชาย
ไปลงเอาอีนางนะเบิ่งหงสีหงเสือน่ะ
อยู่แต่ได้เฮือน
เออมันยังก็คือ กูจำได้อยู่แล้วนี่ครับมันมีลายครับ
นั่งก็จะเอาไป
โย่ทำตัวดีก็เอาเลยเนาะถ้ามันจะเตะมัน
ไป
ไปหายเตะได้อีกนะมันพอดีมันหาย นางมันกี่ไล่ได้ใจนะ
เห็นตึกปะตีนมันแล้วก่อน
ว่าแล้ว
เฮ้
ปะตีนใหญ่ๆมันเอามันยาวๆค่ะ
อ
กาก็คือว่าเอาเมียกูนู่น
สักอยู่
มันบอกคิดกันนะเนาะชาวละ
บ่บ่บ่ค่ะว่า ลูกสองลูกสามลูกข้านทำไรน้ำลูกคนได้ค่ะว่า
ลูกคนกระทรง
มักทึก
ทำนี่แหละ ทำกันนี่แหละ
อืม มันยังเฮ้ย
เออเก้า
เต็มแล้วบ่ อืม
อยู่ว่าสองคนอยู่เขาว่าเจ้าบริสุทธิ์นี่นะอยู่ครับ
ยังอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอ็งอีกประมาณสาม
เขาไปอยู่สบายอยู่สบายเป็นเขาเนาะ
แซ่บได้มือพี่น้องเอ้ย อืม
แต่พออยากเขาขึ้นนี่แหละ
แบบแล้ว
อืมแต่อยู่เฮ้ย
เต็งว่าฉันตกกินเบิดแล้ว
หึ
คือว่าตำตำติมติมหา
ยังยังหมด จังไปตลาดเมื่อเช้าจังซื้อเช้านี้
อืม
กุ้งกับหมึกจังไปตลาดเช้านี้
คิดว่านางอันนั้นนะ
นั่นก็ซื้อตามมือนั่น นี่จังซื้อมาเช้านี้
บอก ประมาณเพชรตำมักเผ็ดหน่วยมักใหญ่ตำของสิบหน่วย
เวลาเขาต้มจืดนั่นไข่เนื้อเนาะ
กินฮอดนางหนุดเนาะ
ต้มผักเนื้อ
กินฮอดนางหนุดเด้กินแซ่บนะแท้สาวเหนือกินแซ่บหนุดเอ้ย
มักพริกนะที่อยู่ข้างๆเขาเขาสิกัดเอา
ผักทิ้งผักเฮียนอยู่ในมายามเพิ่น
อืม
พยายามพูด
แล้วเขาชื่อรถเพิ่นมาลัดนะ
นำมาลูก
เมื่อไรเนาะเมื่อสองคืนเนาะ
ลูกสาวอยู่เมืองนอกก็เอ้ยอย่าเมืองเมืองไทยเลยอย่าเมืองเมืองลาวได้แม่เอ้ย เอาจะพาจะไปเที่ยว
อืม
ต้นเจ้า บ่อยากไปผลละ เพิ่นบอกเลยเพิ่นทักมา
อืม
อ๋อ
บอก
ยันคุณนายแม่ข่อยเมื่อยอยู่
บอกหนุดเด้อว่ะ
อ๋อ
อืม
ไปนำกันว่ะ <laughs> บอกหนุดเด้อไปเที่ยวนำกันบัดลูกมาเพิ่นว่า
ก็อีดิ้นไปสามคน บ่เห็นแล้ว บ่เห็นแล้วใด ลงหวัดมาสั่ง
เพิ่นบอกว่าเขา
จะไปบอกพอคำไซเปลี่ยน แล้วมีวี่อ่ะ ยันละเมืองบางเรา
มันก็ลองบ่
อืม ไปซื้อกระปุกซองกระสอบ สามแสนปลาย หกสิบโล
เขาปลูกยังอีก
เขาทายจะนอนสิบเอ็ดนั่นแหละ เข่าเองมันโกนนี่ซื้อไหม ว่าสิซื้อสิบสองบ่มี
อืม นี่แหละนี่แหละตาม
กี่โมงฮะ รออยู่ เอ้ย
ได้ใช่ไหม
เวลาคำตอบทิ้งนี่
แล้วนี่
น่า
อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้
เด้อ
ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้
ใจเบิดทุกผู้ทุกคน
ออย่าลืมผักส่องซาลีตาแวนยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊าย
บ
บา
บาย
าย
ย